เบบี
เอาต่อยกูไปเนี่ยน้อง เอ็งเขินข้าเจ็บอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ใช่ไหมใช่คนนี้ไหมที่เองตามห้า
เออคนนี้เลย
เบบีมาหาเขาเหรอ
ไม่ใช่จ้า อย่ามั่นนะหนู
ทำไมที่นู่นเบบีเสียงอ้อนจังเลยอะทำไมที่นี่เสียงแข็งอะ
อย่ามั่นนะ มีแฟนแล้วค่ะ
ไหนแฟนเบบีอะ
ไม่บอกอ่ะ แต่มีแฟนแล้วอย่ามายุ่งเราเลิกกันเถอะ ไม่สิเราไม่ต้องเลิกกันเพราะเราไม่เคยเป็นอะไรกัน เป็นแค่พี่น้อง
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมามันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละเธอจะ
คนที่ไม่ใช่แฟ
ลืมมันไปซะถ้าลืมมันไม่ได้ก็จัดการความรู้สึกตัวเองซะ
น ทำแท นทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้
เขาอุตส่าห์แบบ
เหงา
ทิ้งลูก
ก็เข้าใจ
มาหาตัวเองเลยนะ
แต่ ไม่อาจจะยืนอ้อมแขนคน อะไรอ่ะปิ้วบรรยากาศให้เนี่ย อยู่เงียบๆก็ได้
เดี๋ยวพี่จะเปิดเพลงให้ฟังนะ
เอาดีมีลำโพงเหรอ
นี่
เยโด
คือแก่มากเหรอวิทยุอะ
เอาพูดดีๆนะครับ
อันนี้ยุคอะไรครับเนี่ย
90ใช่ไหม
90หรือเปล่าอันนี้
อยู่ไดโนเสาร์
ดูนะครับดูนะครับ พี่รักใครไม่เป็นน้องอยู่
แล้วที่เราจุบกันล่ะ
มันก็แค่เล่นๆวะ
อาทิตย์นะ
จะจริงจังไปทำไมอ่ะ
คือปากเราจุบแก้มเธอแล้วอะ
เราก็แค่เล่นๆปะเราจะจริงจังทำไมอ่ะ
ที่พ่อแม่เราแบบหัวโบราณอะ
คือโดนตัวต้องแต่งงานเลยเหรอใช่ไหมใช่ไหม
ถูก
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
นี่เขาจัดงานแต่งตรงไหนครับ
มัน ไม่ชอบคนหัวโบราณอ่ะ
โอ้เจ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 จะแบบไม่รับผิดชอบปากเขาเหรอปากเขาแบบซิงซิงอ่ะเจขโมยซิงปากเขา
โอ้จริงๆเปล่า โอ้ย
คุณซิงจริงไหมครับคุณรู้หรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะไม่เคยโดนปากอ่ะไม่เคยอ่ะ
จริงครับจริง เรามีคลิปเสียงนะครับคุณอยากฟังหรือเปล่า
แก้มชนแก้มครับแค่ทำเสียงเฉยๆ
ไหนครับทำเสียงยังไงครับ
มันเฟ่ cause I don't give a นะว่าเรื่องของเรา
ไหนครับผมขอฟังหลักฐานยิบเสียงของคุณหน่อยครับ
โอ้ยอ่ะ ก็รู้ นี้นะไม่ขนาดนั้นที่ไหนมันควรจะอยู่กับที่เป็นควรเป็นภาระเพื่ออยู่กับเธอตลอดแต่มองแล้วไม่ได้ตามนะรักใครไม่เป็นไรก็ได้คือสมองได้ช้าช้า
เอาเรื่องว่างเรามันเฟ่อะ เจ
มาง้ออ่ะ
ยัง
อ๋อลองผิดครับ
มาง้ออ่ะ
ของฉันอยู่กับเธอมันโลกทำไมแล้วบ้างก็บอกละถ้าอยากให้พูดไม่เป็นไรนี่แค่วอร์มนะแต่
กับเราได้ปะ
เออ
เสียก็เริ่มไปบนฟ้าก็มีแต่หมอกควันยังพูดสุดท้ายในคำว่ารักสุดท้ายก็หลอกกัน
เออ เออ
พูดถึงไหมคำว่ารัก
เออ
ไปแล้วเธอมาบอกลา
กูต้องไปส่งข้าวที่สอนอนี่หว่าไม่เป็นไรเอาหาข้าวกินแล้วมั้ง เจ เจเจเจท่านี้เจท่านี้ท่า562มันคือเพลงอะไรอ่ะ
เรื่องของเราอีกเรื่องได้แต่บอกกับเพื่อน
คือจะไม่รับผิดชอบกันจริงๆใช่ปะน่ะ
ไหม ถ้าจะจำมันได้หรือเปล่า
โอ้พี่สาวเป็นผมผมไม่ยอมเนี่ยเขาเมินแบบเมินร้อยอ่ะ
มาเตอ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 ไป
อ่ะ
ฮัลโหล
กูว่าหลังๆไม่ใช่ละ
อยู่ไหนอะ
มันคือได้อะไรมีไรไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
พี่แมนมาแล้วเหรอ
ต้องมาห่วงต้องมาห่วงใยฉันเขาจะวิ่งออกไปไกลทำไมวะ
เขาอยู่ไหนอะ
วิ่ง ไกลอ่ะ
นี่หนูไม่มานี่เหรอ มาไหม
เฮ้ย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 
อยู่ไหนวะ
เจเพลงมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออเนี่ย
อันนี้คือแบบเวลาใช้นี่ต้องระบบแมนนวลหน่อยปะ ขอทุบทุบทุบหน่อยอะ
มีเรื่องของเราอีกเรื่อง ได้แต่บอกกับเพื่อน ว่าเธอถามว่าโอเค
เอาเพลงแอบรักได้ปะ
ไม่อะเปิดเอง เว้ย
ใครจะอยากเปิดไว้เฮียลำโพงก็เก่า
เอ้า หนูซื้อมาตั้งเพลงครับ
แค่นี้ก็ยังไม่รักกันอีกเหรอ อันนี้ใครอีกอะ อันนี้จะมาเอาเจอีกแล้วเหรอ
อะไรครับ
ทำไมสาวเยอะจังอะ
ชีวิตนี้รู้จักใครบ้างวะ
แม่งเฮียกระทุบว่ะ
เจไปจุ๊บกับใครมาอีกหรือเปล่าอะ
ไม่มีเว้ย
อันนี้มาหาเจใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อัน
ฮะ
โอ้เจ
เจไม่รู้จักเขา
เจไปล่อสาวเสียงใสที่ไหนมาอีกเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอ้โอ้เสีย
ไม่ใช่ไม่รู้จัก
เจมารับผิดชอบเลยเนี่ยเจมาคุยดิเนี่ยเขารู้จักเจได้ไงเนี่ย พี่สาวมาหาใครครับ
มาหาเจอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่
เจน้องมีคนมาหาเจอีกแล้วอ่ะเป็นสาวเสียงใสสามคนแล้วเนี่ยเจ
ไม่ใช่
เจบอกว่าปีเจอชื่อปปีบูชาขุนแผนอ่ะใช่ไหม
ใครวะเจไม่รู้จักเจรู้จักแต่พี่หลอดด้วย
แล้วใครอ่ะ
รู้จัก
แล้วเขามาถูกได้ไง
จะรู้ไหมว่าเพื่อนพี่หลอดเพื่อนพี่หลอดเว้ย
ว่าไม่ใช่ละเจ ไม่แล้วเขาบอกว่าเขาแบบว่าก็เจอะโทรมาจุ๊บจุ๊บอะ say hello อะจุ๊บจุ๊บอะ
ไม่มีไม่เคย
ก็ใจมันเต้นตุ๊บตุ๊บอะคิดถึงนะคนดีอะเขาบอกอะ
ไม่มีเลย
จริงๆเขาบอกว่าเจอะก็โทรมาจุ๊บจุ๊บ say hello อะจุ๊บจุ๊บแล้วก็ใจมันเต้นอะตุ๊บตุ๊บ
ไหนเขาไปเดี๋ยว ฮัลโหลครับ ใครวะ
ไม่เจจะเลือกใครเจพูดมาเหอะอะ
ที่ อุ๊ยขอยืมรถหน่อยนะ
คืออะไรอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
คือใครอ่ะเจ เจไม่ได้มีแค่เราเหรอ
รถจองนะ
เรียก
เจไม่ได้มีแค่เราเหรอ
เรียกผมเพียงคนนี้หน่อย
เขาว่าไงครับ
ไอ้พวกกระเทย
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวกกระเทยหนูกลัวค่ะหนูกลัวกระเทย
เออด่าหนูกระเทยอะ
กลัวกระเทยค่ะพี่คะ
กระเทยอะไรคะกระเทยอะไรครับ
ไม่ทำไมตัวหนูบักก่อน น้องต่อยหนูดิ
ต่อยไอเจไม่โดนเว้ย
<laughs> กลัวกระเทยค่ะพี่อย่าทำอะไรหนูเลย
คนไหนใจก็เจ็บเหรอแต่เลือกพี่ดีกว่านะ
ก็บอกไปแล้วว่า
ทำไมครับ
พี่มีแต่ให้พี่มีแต่ยอมอ่ะ
ไม่ชอบกระเทย
อันนี้คือเจเจอกหักเราเหรอเจเจมา
บอกไปแล้วว่าไม่ชอบกระเทย โอ้ย
หาคนใหม่อ่ะ
ใครหวานฟังนะเราไม่เคยอกหักใครเราไม่เคยอกหักกันด้วยซ้ำ
โอ้โหเรียก
อ๋อแค่มีชู้
แล้ววันนั้นที่จุบกันล่ะ
มันไม่เคยหรอกครับเรื่องอะไรแบบนั้นมันก็แค่เล่นๆวะ
จะจุบกันทำไมอ่ะ
ก็แค่เล่นๆป่ะก็คนทำ
เราไม่เล่นปะ
ก็คนคือเสนอผมก็สนองอะ สนองนี้แต่เข้าใจไหม
อะไรเคยสนอง
เราติดใจอ่ะ
หนูเสนอเฮียก็สนองไงเดี๋ยวเฮียจัดให
เออ จริ
้
ง
แต่เราติดใจอ่ะ
เดี๋ยวเฮียจัดให
โอ้ ถ้าห้นูจะเล่นวงการนี้หนูห้ามติดใจแล้วหนูก็จะ
ตีหนูติดใจพี่อ่ะหนูต้องตามพี่มาถึงที่นี่ค่ะ
โอ้อย่าเลยหนูพอเขาทิ้งแล้วก็มาหาเฮีย เจ็บปะล่ะเจ็บปะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เจ็บเท่าเจไม่รักเลยครับ
ถ้าเฮีย
หนี
ถ้าเป็นเฮียหนูรอได้หมดอะถ้าเป็นเฮีย
ใครมันร้องไห้วะ
ถ้าเป็นเฮียหนูรอได้หมดอะ
แต่ร้องไห้หาเจอ่ะจุบอีกได้ปะ
โอ้ไม่อะไม่มีละ ถ้าอยู่วงการนี้ก็ห้ามเอาความรู้สึกลงไปเล่นในน้อง นี่
กับเจพี่ยอมมาลงเล่นอ่ะ
ความพูดว่ามาความหมายต้องการอะไร
บังเจ
ปูดปูด
บังเจ
ความหมายปูดปูด
ใช่เล่นที่ไหน
เอากลับบ้านไม่ได้เหรอ
แต่มีแต่เรื่องขึ้นละอีกเรื่อง ไม่บอก happy birthday เจยัง
อ้าววันนี้วันเกิดเหรอ
เออ
อ้าวเหรอ
เออเออเอาเลย
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เออเออเออ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร
เอ้า
โสดแบบนี้กำลังสบาย
อ้าวเหรอ
ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
โอ้โห อยู่ไหนก็ร้อนอยู่ไหนก็ร้อนเหมือนเดิมนะพี่
อ้าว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 ไอสาวเสียงใสนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ไม่
ผมเป็นคงจริงเข้ามาหากินอยู่ในเมืองไทย
อยู่ในเมืองไทยเอ๊ะเอ๊ะ
เออมีคนละใช่ไง
ที่
ลูกสาวด้วยกันสองคน
ใส่เสื้อลิงเนี่ย ที่ใส่เสื้อลิงเนี่ยมันชอบกินกล้วยเหรอครับ มัน
แล้วชอบไหมล่ะกินกล้วยอ่ะชอบไหมล่ะ
ลิง
โชว์มา
กล้วยอ่ะ
โชว์มา
ชอบแม่ชอบแม่รูปร่างหน้าตาอย่างนี้จับเลยจะพี่ชอบแม่ชอบแม่
พี่ไทยบ้านไปเรื่อยนะ เหมือนเดิมเลย
เอา ก็พี่คนไทย แป๊บหนึ่งนะ
จะมาเรียก
กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับเธอพอดี
ได้มาดิถ่ายรูปกัน
เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเพราะเธอน่าจะไม่กลับบ้านแล้ว
โอเค
เก็บไปเป็นที่ระลึก
แค่นี้มาได้แป๊บเดียวเนี่ยนะแล้วไปละ
เผื่อแบบลูกที่เราคลอดออกมาจะ
นอน
นึกถึงพ่อมันบ้าง
นะ
จริงๆเราท้องนะเจเจจุบเราอะ
มามา
เป็นประกาศแบบนี้
มาดิเร็วรีบถ่าย
ออกดีจะถ่ายสองคน
ไม่เอาจะถ่ายด้วย
ถ่ายด้วยกันดิแครอทเป็นไรอ่ะ
ไม่ ไม่
เออ
ห่วงอะไรอ่ะ
เอา ออกไป
เออ ไม่เอาจะถ่ายด้วย
ออกไป ไอ้ไข่หน้าออกดิ
อ้าว
ถ่ายรูปกับแฟน
โอ้ ลูกหนู
อุ้ยเร็วเร็ว
ลูกตัวเองนะเว้ย
เร็วเร็ว
ไล่เลยเหรอ
จะไปไหน
เร็วเร็ว
เร็วๆเลยถ้ายังกด
เอ้ยเร็ว
โอ้ยแล้วเจ๊บิดอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เร็วๆหน่อยมองโทรศัพท์หลายรอบละ
เร็วๆหน่อยรีบเลยรีบเลย
เอ้ยแป๊บนึงรีบเร็วเร็ว
มันกดอีหมอนยังไง
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
วีมองโทรศัพท์หลายรอบแล้ว
เอามันกดออกยังไงอ่ะ
กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อย
เอกเอก
กดเรื่อยๆแม่กดเองไม่ได้กดเองไม่ได้มันต้องกดท่าเรื่อยๆอ่ะ
ทำไมกดไม่ได้
เร็ว
ท่าเรื่อยๆคือท่าไหนวะ
ขยับมาข้างหลังอีกนิดนึงได้ไหม
ตรงเนี้ย
เอ้า ไอหวานมันไม่เห็นเองนะ
พี่ไทยบ้านไม่มาอยู่ฝั่งนี้วะ
เออใครว่ามันจะถ่ายให้เห็นเองยังไงอะ
ไอ้บ้านอยู่ระหว่างพี่อันเนี้ยไข่หวานกับอันเนี้ย
ไอ้ผู้ไม่มีความสามารถ
เอ้า แล้วจะมาแทรกทำไม
เออเอาเออเอาเลย
อ้าวก็บอกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อาเจ๊ขออยู่ตรงกลางแหละ
อยู่ข้างๆอ่ะ
เจจำเซไม่ได้หรอ
จำเซมได้
บังพี่เซม
อุ้ยเร็วๆ
อืม
เสร็จยัง
แป๊บนึงสิ
เจรีบไปไหน
เออเขาไม่หายไปไหนหรอก
เสร็จยัง ฮะเคยหายไปไหนไม่ต้องไปอันนี้ต้องไปส่งของ
โอ้ยมันไม่เห็นเนี่ยทำไมถึงยืนกันแบบนี้ล่ะ
เออเอาตัดรูปไป
ไม่เอา
เออถ่ายออฟไลน์ไปจบๆเอ้ยพี่หลอดเป็นไรอ่ะ
ไม่เอาไอ้เจ ยืนสิตรงนั้นแหละ
อย่าตลกดิ
เองก็อย่ายืนหลังข้าสิเองจะให้เห็นเองยังไงถ้าเองยืนหลังข้าแบบนี้เนี่ย โอ้
อ่ะรีบถ่ายเร็ว
เจ้าแม่เจ้าแม่
เอออ่ะเร็วเร็ว
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้
แล้วคนขัดเอ้ยคนถ่ายแม่งไม่ขยับเลยนู่น
เออเร็ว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  เสร็จยัง พี่รอด
เสร็จแล้วเขาได้กอดเธอไหมเออจะได้ไปไหนวะเอ้ย
เจ๊เป็นไร
เจเหมือนลิงน้อยอ่ะ
ไม่เร็วเร็วนี้
เอ้ยแป๊บนึง
เอ้ย10 วินะหนึ่ง
โอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งดิอย่างสวยอ่ะแป๊บนึง
อุ้ยยังสวยอะไรวะรีบรีบ
แล้วเปลี่ยนท่านะ
เร็วเออ
เออแป๊บนึง
เสร็จแล้วใช่ไหม อย่าตลกดิพี่รอด ไม่รู้อะไปละ
เจดูไอเจมาทำดิ
พี่รอดดิ นะที่ไหนวะ หนูคุ้นอยู่อะ <coughs> โอ้เขาอยู่ในซอกเนี่ย มันอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ใช่เลย เดี๋ยวนะ อุ้ยใช่ไหม